แสดง
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พามาแนะนำวิธีการ ปรับแต่งนะครับหน้าจอนะครับ ที่เราฮิตๆกันนะครับ เป็นเมนบอร์ดรุ่น 24 เฟส 16 เฟสนะครับ 20 เฟสที่ผมเอามาขายนะครับ ก็จะมารีวิวให้ลูกค้าด้วยนะครับ พร้อมกับหม้อแปลงนะครับ ขนาด 3,000 วัตต์ 24 และ 48 โวลต์นะครับ ในคลิปก็จะต่อเป็น 24 โวลต์ก่อนนะครับ ทีนี้ก็มาดูขั้นตอนการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าเมนูนะครับ สังเกตเมนูของเรานะครับ กดไปปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปิดเปิดนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเมนูนะครับ ปุ่มนี้ก็คือบวกลบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ สังเกตเมนูของเรานะครับ ก็จะเป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับ เรากดเมนูเข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้เราจะตั้งค่าเมนูนะครับ ให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ มาดูนะครับ ระบบ 24 โวลต์นะครับ ตอนนี้เราจะทำระบบ 24 โวลต์ก็คือ เราลดไม่ลงแล้วนะครับ ต่ำสุดก็คือได้ 32 โวลต์นะครับ ก็น่าจะเป็นระบบ 48 โวลต์นะครับ ทีนี้เราจะมาแก้ไขทั้งหมดเลยนะครับ แล้วมาดูกระแสด้วยนะครับ กระแส ตัวนี้ทดสอบเป็นบอร์ด 24 MOSFET นะครับ กระแสสูงสุดเขาจะอยู่ประมาณ100 190 แอมป์นะครับ ก็จะมาแก้เรื่องโวลต์นะครับ เรื่องโวลต์เรื่องภาษาแล้วก็เรื่องกระแสนะครับ ก็กดปุ่มนี้แช่ไว้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามากดปุ่มเมนูเข้ามาแล้วนะครับ แล้วเราก็กดปุ่มนี้แช่ไว้ประมาณ 5 วินะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็นหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นภาษาจีนอีกเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ แปลมาแล้วจะเป็นภาษานะครับ เปลี่ยนภาษานะครับ กดลบนะครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นโวลต์ของระบบนะครับ เราเลือกไปเลยเป็น100 โวลต์เลยนะครับ ก็คือ100 โวลต์เนี่ย เขาจะครอบคลุมหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ระบบ 12 จนถึงระบบ 70 80 โวลต์เลยนะครับ แล้วก็กระแสนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นบอร์ดรุ่น 16 MOSFET นะครับ เราก็เพิ่มเป็น 190 นะครับ เป็นบอร์ดรุ่น 24 MOSFET นะครับ แล้วก็มาดูนะครับ โวลต์ต่ำนะครับ ต่ำสุดได้100ต่ำสุดได้ 8 โวลต์นะครับ วันนี้ก็เป็นโวลต์ทำงานนะครับ เราก็ลดลงมาเหลือประมาณ 24 โวลต์นะครับเพราะทดสอบเป็นระบบ 24 โวลต์ ตัวนี้เป็นกระแสนะครับ เป็นบอร์ดรุ่น 24 MOSFET นะครับ ตั้งกระแสสูงสุดได้ 190 แอมป์นะครับ เห็นไหมนะครับ ตอนนี้เครื่องเราก็ on ปกติแล้วนะครับ ถ้าเครื่องทำงานนะครับ สังเกตที่ LED นะครับ ของ EGS จะติดนะครับ EGS จะติดนะครับ ก็เมนูของเราก็เป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ เมนูก็เป็นภาษาอังกฤษแล้ว กระแสก็ตรงแล้วนะครับ ทีนี้โวลต์ต่ำตัดนะครับ เราระบบ 24 เราก็ตั้งไปสัก 21 22 แล้วแต่ระบบ แล้วแต่แบตเตอรี่เรานะครับ ถ้าแบตเตอรี่ลิเธียมก็ตั้งไว้สูงๆก็ได้นะครับ ลิเธียมแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับ ก็ไปตั้งค่าเอานะครับ ไม่ยากนะครับ ก็ใครที่สงสัยนะครับ หรือสนใจนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับ 0641894527 นะครับ ก็ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็จะไปพร้อม หม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ ที่พันขึ้นมานะครับ ชุบวานิชนะครับ แข็งโป๊กเลยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ